ตอนนี้คนจะมารีวิวไอติมครับ
ไอติมอะไรครับ
ไอติมเพชรบัส
เฮ้ย ไอติม butter อะไร
ไอติมวัตเตอร์ไฟ
เอาไหนไหนแกะดูซิแกะดูซิ แกะดูซิข้างในมีอะไรบ้างไหนแกะดูซิ
ข้างในมีวัตเตอร์ไฟ
ว้าวเอาเอาดึงออกมา ไหนดูซิแกะออกมาแกะออกมา ปุ๊บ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 โอ้โหเฮ้ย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 มันมีกี่ไม้
มีสองแท่ง
เฮ้ย
แบ่งตากล้องเลย
โอ้โห
แบ่งตากล้องเลย
เอาชิมชิมดูชิมดูชิมดู ชิมดูครับชิมดูครับ
ครับ
เฮ้ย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 เอาชิมชิมดูชิมก่อนชิมก่อน โอ้โห รสชาติเป็นไงรสชาติเป็นไง
มันมีกี่ไม้
เอาบอกก่อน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 รสชาติเป็นยังไง อือหือ
เต็มปากเต็มคำ
อือหืออือหืออือหือโอ้ยดูสิไหนไหนไหนโชว์โชว์หน่อยมันเป็น butterfly แบบไหนโชว์หน่อย โอ้โห อือหืออือหืออร่อยมากอร่อยมาก อือหือ ว้าวโอ้โหดูฟินมากฟินมาก โอ้โห
ก็ ตรงเนี้ยมันดูตรงเนี้ยมันเลียได้ ตัวตรงเนี้ยมันเลียได้
สุดยอดไปเลย
อุ้ยมีกี่ไม้พี่ฟันมีกี่ไม้
มีสองไม้ครับ
อร่อย
อือหือดู ไหนดูซองมาหน่อยดูซองมาหน่อยเอาซองมาโชว์หน่อยสิ ว้ายอร่อยถึงซอง ว้าว
บอกเลยทีมมัตเตอร์ไฟจัดจ้านในย่านนี้
อือหือ
คุณกินถือว่ากระเย็ดน้อย
อ่ากินคุณเออไงล่ะโอ้ อ่ะคลิปนี้คลิปนี้คลิปนี้ลาไปก่อนคลิปนี้ขอตัวกินอะไรเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งลาเฮ้ยมันแบ่งได้ด้วย
คุณกินไม่กัน
ใช่
ไหนไหนไหนยกยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น โอ้โห เป็นสอง เป็นสองอัน ว้าว โอ้โหเอาชิมเอาชิมทางซ้าย อ่าชิมทางขวาเอาชิมทางขวาชิมทางขวาหน่อย ไหนชิมทางขวาไหนไหนไหนมือขวามือขวาอยู่ไหนมือขวา อ่ามือขวาอยู่ไหนเอาชิมชิมชิม โอ้โห
โอ้โห อร่อยทั้งสองด้านเลย
โอ้โหโอ้โห เออเออเออรสชาติเป็นไง
ไอ้คุณดูท่านกินเบิร์ด
โอ้ บ่ทันกินเบิด โอ้อือ อือ เอาคลิปนี้น้องคุณขอตัวลาไปก่อนครับขอชิม กินไอศครีมไปก่อนบ๊ายบายครับอ๋อบ๊ายบายบ๊ายบาย